นี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ย คือก็ไม่ได้สระผมแล้วก็ ผมก็เป็นอย่างนี้แล้วก็สิวขึ้นดูสิ และเซ็กซี่วิตก็จะหมด <coughs> เอาไว้รอเดือนหน้าจะซื้อก็ ตอนนี้ก็ ด้วยความที่ อะไรหลายอย่าง ด้วยความที่ไม่สบายด้วยแล้วก็อะไรด้วยก็อยากจะให้ทุกคนดูแป๊บหนึ่ง มาละ ก็คือแบบว่า เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย <coughs> คือ เสมหะออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ยโอเคไหม นี่ไม่ได้แบบจะหยะแยงหรืออะไร <laughs> จะก็ให้ดู ว่า เราอาการเราเป็นหนักขนาดไหนคือเจ็บคอมากแล้วก็ หายใจไม่ออกรู้สึกว่าตันจมูกตลอดเวลาแล้วก็ด้วยความที่เราแบบว่าเป็นไซนัสชนิดเฉียบพลัน นะ ก็พยายามกินยาแล้วแล้วตอนนี้ก็แบบ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยแปลกๆดูแปลกๆไปนะดูแปลกๆไป ก็ นะ ผอมลงไป เขาไม่ได้ผอมลงหรอกอ้วนอยู่เหมือนเดิมเนี่ยแขนก็ใหญ่ <coughs> สีผิวก็สว่างขึ้นมานิดนึงละมั้ง ใช่ปะวะ แต่ยังไงหน้าก็ยังขาวกว่าตัวอยู่ดี ไม่ได้ขาวกว่าตัวแขนอย่างเดียวที่ดำ ก็ เมื่อกี้ก็มีเพื่อนโทรมาถามเกี่ยวกับเรื่อง คอมเรื่องอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างงี้ก็คืออยากจะบอกว่า ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแล้วแต่ว่าก็ แบบ ไม่ได้เป็นคนอวดเก่งหรืออะไรแต่ก็คืออะไรที่ช่วยได้รู้เรื่องก็ จะช่วยนะแต่ว่าอันนี้ก็ช่วยไม่ได้ก็ขอโทษด้วยเนาะจริงๆแล้วก็เรื่องบางเรื่องที่อยากจะช่วยแต่ว่าช่วยไม่ทันก็ขอโทษนะก็ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่างานมันก็ยุ่ง หลายหลายหลายงานหลายวันอันนี้ก็ไม่สบายด้วยแล้วก็ บ้านก็อยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน <coughs> นะพูดไปพูดมาก็เสียงก็ไม่มี เอ้ย แต่ก็ อะไรเงี้ย โอ้ก็ต้องเข้าใจด้วยเนาะไม่ได้เก่งเลยขนาดนั้น แต่ก็ แบบว่าเป็นคนชอบแก้ผ้าหน้าหลอดอ่ะ โอเคเปล่าปัญหาเฉพาะหน้าต้องแก้เวลาทำอะไรอย่างงี้ก็ต้อง มีไหวพริบปฏิภาณว่า สมมติว่าทำคอมโปรแกรมคอม เกี่ยวกับพวกซาวอะไรอย่างงี้ที่มิวทำหรือก็แบบว่าแค่ไปหาซาวมาแล้วก็มานั่งตัดซาวเอา แล้วก็พยายามบวกกับความพยายามว่าเปิดให้ยังไงมันให้ตรงกับเนื้อเรื่องหรืออะไรที่เราจะแสดงอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายโอเคเปล่าเรื่องเรียนก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเพราะสมองเสื่อม <coughs> สมองเสื่อม แบบ เนี่ยแหละ ผลจากการแบบว่า ทำเรื่องไร้สาระอะไรเยอะสมองเลยเสื่อมโอเคป่ะ โอ้ ก็นะ3 นาทีแล้ว ไปดีกว่า หน้าก็เป็นสิวเซ็กซี่วิตก็หมด เสียใจ ไปนะ บ๊ายบาย